ห้องระเบียบเรียนน้อยให้นานๆหน่อย สองวัน อย่าฟ้าวเปลี่ยนใจ จากวงใหม่จะหนีไปจาก คงนี้ ไม่นาน ดอกจองวัน วงระเบียบ สิ ก่อนจากพี่น้องไป พ่อสั่งไว้ คือท้องระเบียบเรียนน้อยให้นานๆหน่อยไม่เลิกสองวัน อย่าฟ้าวเปลี่ยนใจ จากวงใหม่จะหนีไปจาก คงนี้ ไม่นานดอกจองวัน วงระเบียบ
ผมน่ะผมแหม เออเออถอดละเริ่มถอดแล้ว
อะไรก่อน พวกพ่อพี่พี่มาทำอะไร อะไรมันหาอะไร พักก่อนค่ะพักพักพัก
ซิปแตกอ่ะ ซิปแตกตอนช่วงรับทิปอ่ะ
ขอบคุณครับ แม่ตื่นแล้ว
ไปอเมซอนก่อน
ว่ายับมีแน่ วงอีก่อนถ้า ผู้เฒ่านี่จบหนีเว้ย
อ่า คุณเดี๋ยวเขาให้คนแถวนี้คนอื่นแล้วก็ได้คุณไปเปลี่ยนชุดก่อน เราอย่าเพิ่งไปนะรีบไหม
ไม่รีบ
เรารอไอ้แบงค์มาถ่ายรูปให้ก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณมาอะไรจากทุกคนนะคะ หนูสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
Happy my my friend เหรอ
ใช่ละ
เจ็ดปีที่ผ่านพ้น
เราโทรศัพท์มาไหมนี่ไงมาแล้ว สวัสดีตากล้อง เป๊ะมาก ไม่อเล็กก่อน ไหน พ่อมาหน่อยเร็ว อยากอายอยากอายก็ยังอยู่มากเลย
โอ้ยบ่ให้เกียรติบ่ให้หยังเลย
พ่อเธอหากินง่ายมาก
หากินง่ายมาก
Happy birthday
Happy birthday
อันนี้คือเค้กอันนี้คือเค้กวงเหรอคะ
ไม่
ก็มาถือขี้กันลองเพลง ก็มาถือขี้แหบ
ขอให้เธอมีความสุขมากๆนะ
ซื้อกาเบบี้มาให้
ขอบคุณนะ ขอให้พ่อเป็นเด็กดีของหนู ขอบคุณครับ พี่ฟิล์ม ครับ Happy birthday ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาพี่นนท์
เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับเธอก่อน ที่หลังเอ้า
เจอกันปีหน้า
ไม่มีรูปเราจะเพื่อนตาย
แม่แม่ส่งของขวัญแล้วนะคะ
แฟนเขาทำเอง
อืม
อีด่าเลย ไม่ฉันจะถ่ายรูป
ไม่ไม่ไม่
โอ๊ย
ไปไปนะ
เรานี่ถือเค้กด้วย เอาจะ
ไม่มีใครพูดไปหนูนะเดี๋ยวจะบอกให้คนอื่นมาลายแปะแถวก็ไม่เท่าหนูคนเดียว เธอถึงนี้เขาจะถือเค้ก เออมา เธอถือถือให้เขาด้วยไอ้ไอ้ด้วย ห้อยนี่ห้อยนี่ก็ได้นี่ห้อยนี่นี่นี่
เออ
ถุงอ่ะถุงมาป่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเดี๋ยว
ผมมาตีลังกา เออถามดิน
ก็ได้ดอกก็ได้
เอามานี่เอามานี่ เอามานี่
ที่เห็นมือได้ให้โฟกัสเฉพาะทางไหน อยากเนาะโอ้ยเต้ยเฮ็ดมั่วซั่วไปหมดเลย
เอามาฉันจะนิ่งให้เธอเอาโอเคฉันจะนิ่งให้ ฉันจะหนีบให้ฉันจะหนีบให้เอามาตั้งเลย เร็วๆ เออ จะถือข้างหลังสิ เอออย่างนี้แหละ เต็งยัง เธอเธอเอานี่ออกก่อนเธอออกก่อนเดี๋ยวฉันถ่ายให้ เธอเดี๋ยวฉันถ่ายให้หน่อย
ใครมาเลย นาเนี่ยเขาเรากล้อง จะให้หลายลูกขั้นเรียก
โอเคขอบคุณค่ะ เป็นไง ทั้งวงก็ไม่เท่าเดี๋ยว เอาดูหน่อย
ไว้
เอาเดี๋ยวถ่ายเอาของมา
เทียนหั่นผ้าดิแม่ <laughs>
มาอะไรพวก เอา
เอามาทายคู่ตี
เขาประชุมเตะ
เรียนเขาเปลี่ยน
ยังไม่เสร็จ
<laughs>
เขาอยากขายคู่
โอ้ยมันเกิดปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ไม่
อ่าเจ็ดร้อยกว่าคน ช่องซุปตา
จะไปใส่คือยางวนหน้าวนหลังอยู่สิ
ที่เรียกว่าจะออกไป
เอา
มาถ่ายไหมของ
อ๋อเงินให้ไหม
ไม่ส่งของขวัญแล้วนะครับ
กล้องไหน กล้องไหน
กล้องใดก็ยิ้มใส่ลวด
ขอบคุณครับ แม่ถือเกมให้หน่อย ถ่ายไหว้พ่อแป๊บนึง คุ้มมากตั้งกล้องคุ้ม
มาเข้ามา
อะไร
มาไทย
ไม่ถ่าย
เดียว
ให้ให้เขียน ไม่ได้ตรงนั้นนะ ไอ้บอยสั่นแล้วเร็วๆ